วันนี้มาถ่ายวีดีโอตอนแดดร่มลมตก วันนี้เราก็มีเวลาน้อยมากๆ แต่ว่าก็ ต้องมีความใส่ใจดูแลสวนด้วย ก็มีโอกาสได้มาช่วง มืดแล้วนะ ใกล้จะมืดแล้วเนี่ย พระอาทิตย์ก็คือตกดินไปแล้ว เนี่ย คือตะวันตกเนาะ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ก็เห็นแค่นาข้าวเขียวขจี อุ้ย นาข้าวเหลืองๆนะ ไม่ใช่เขียวนะ วันนี้เราถ่ายให้ดูก็คือจะเป็นโซนสวนผัก เป็นโซนใหม่ทั้งหมดเลยนะ วันนี้ คือนี่ตรงนี้จะเป็น เวลาของเราบางทีก็คืออยู่กับงาน งาน งาน แต่ถ้าคนที่ทำสวนผักอ่ะ ทุกคนจะรู้เหมือนกันหมดว่าถ้าไม่ใส่ใจเลย ไม่ได้ ถึงจะแดดร่มลมตกไปแล้วก็ต้องมาคอยดูแล และก็เนี่ย อย่างเนี้ยเราไม่มีเวลารดน้ำช่วงเช้า ดินแห้งแกร่ง แบบนี้คือถ้าปล่อยไว้แบบนี้คือต้นผักก็จะตายนะ ก็คือไม่ได้ คือยังไงยังไงก็1วัน1คืน สมมุติไม่ได้รดเลย ถึงมีน้ำค้างก็จริงเป็นช่วงหนาว แต่ก็อาจ ผักเนี่ยก็คือเขาผักเป็นต้นอะไรที่แบบอ่อนๆนะ แล้วก็ อดทนแล้งอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็คือปล่อยยาว แต่ถ้าเป็นช่วง เขาเรียกอะไรดีอะ ช่วงแล้งๆนะ กลางวันร้อน กลางคืนหนาว ถึงจะมีน้ำค้างแต่ก็ช่วยไม่ได้ ยังไงก็ต้องทนุบำรุง รดน้ำ พรวนดินใส่ใจ เนี่ย อย่างผักแบบเนี้ยนะ คือต้นกระถินริมรั้วเนี่ย แบบนี้ไม่ต้องใส่ใจ ขึ้นเองโตเอง ไม่ต้องสนใจอะไรเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะ มะเขือของเราก็ออกดอกแล้วนี่ ออกดอก นี่ก็ออกดอก ออกดอกหลายต้น แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันว่า เพราะว่าพ่อค้าก็แจ้งว่าเป็นมะเขือยาว เขียว มะเขือยาว ม่วง และก็มะเขือตอแหล แต่ไม่รู้ว่าต้นไหนจะเป็นต้นอะไรนะ แล้วก็ที่เราเห็นเนี่ย เป็นต้นลักษณะเนี้ย เนี่ยที่เห็นเนี่ย คือต้นเนี้ยคือเป็นถั่วเขียวที่หมดอายุแล้วนะ เราก็จะเอามาทิ้งลงแปลง แต่เหตุผลที่ทิ้งลงแปลง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะหลังจากที่ถั่วเขียวตรงเนี้ยโตนะ เราก็จะถอนหรือจะพรวนไปเลยก็ได้ ทำให้น้องเป็นปุ๋ยให้ต้นมะเขือ แต่ช่วงนี้เรายังไม่พรวนเพราะรอให้ฝนตกก่อน พอน้องเป็นปุ๋ยให้ต้นมะเขือใช่ไหม ต้นมะเขือของเราก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้น เขาเรียกว่าเวลาปลูกผักก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เพราะว่าจะเอาผักชนิดนู้นมาปลูกเป็น ปุ๋ยให้ผักชนิดนี้ เอาผักชนิดนี้มาบำรุงผักชนิดนู้น เปลือกส้มเปลือกเนี่ย เปลือกส้มเปลือกไข่ คือเราเศษ ฟักทอง เปลือกฟักทอง นี่ แกนข้าวโพด คือทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอาจริงๆแล้วล้วนเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นสสารในดิน ทำให้ดินร่วนซุยอะไรประมาณนี้ คือเราเองอ่ะ จะตระหนักถึง การ ใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นมวลมาเป็นการผสมในดินที่ว่าจะปลูกผักอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีเราใช้เน้นไปที่ปุ๋ยคอก อุ้ยเดี๋ยวพาไปดู นี่ ต้นข่า อันนี้ดอกแก่แล้วนะเพราะว่าเราเพิ่งเห็นนะว่าน้องมีดอกนะ ปกติแล้วเราจะเก็บดอกข่าไปกินนะแต่วันนี้คือดอกแก่แล้วแบบนี้ต้องตัดทิ้งเนี่ยกว่าจะเห็นก็คือแก่แล้วกินไม่ได้ถ้าแบบนี้คือจะมีรสขมต้องเด็ดเอาไปทิ้งเลย ส่วนต้นตะไคร้อะปลูกแบบไหนก็ขึ้นนะดูสิขึ้นง่ายมากเลย โซนเนี้ยเราจะเป็นโซนที่แบบว่า เอาดินจากกระถางอื่นๆที่เททิ้งแล้วก็เอามาผสมไว้แล้วก็ตากดินไว้เพื่อให้ดินเหล่านี้นะเขาเรียกว่าโดนแดดโดนอะไรไม่มีเชื้อรา ส่วนเห็นผักบุ้งที่รอบๆเนี่ยคือเราเอาดินมาวางไว้แต่ผักบุ้งเนี่ยเขาก็อยู่ผสมอยู่ในดินก็ขึ้นไปด้วยก็เลยก็ปล่อยให้ขึ้นเพราะว่าจะเก็บยอดกินได้เสมอช่วงนี้จะเป็นแล้งมากๆนะ เพราะอากาศโดยทั่วไปหนาวเย็นแล้วถ้าเป็นกลางวันก็จะร้อนแล้วก็แล้งแล้วก็มีฝุ่นเยอะแต่อันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคในการปลูกผักใดๆทั้งสิ้นเขาเรียกว่า จะร้อนจะฝนจะแล้งแต่ถ้าเราเรียนรู้กับผักชนิดต่างๆว่าเป็นอยู่ปลูกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีผักได้กินตลอดทั้งปีแบบนี้ตลอดไปเลยเราทำมานี่ก็ประมาณเข้าปีที่4นะไม่แน่ใจว่าประมาณเข้าปีที่4เพราะเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยปลูกเลยแล้วก็มามีอยู่ช่วงนึงมีโควิดเขาบอกว่าไม่ให้ทุกคนไปตลาดนะคะ เราก็ปลูกผักกินเองอะไรประมาณนี้ช่วงแรกๆไม่ได้ปลูกไปซื้อมาอัดตู้เย็นกะเพราเนี่ยนะซื้อมาอัดตู้เย็น3วันเน่าเปื่อยหมดเลย เราก็เลยไปซื้อต้นมาแล้วก็ทดสอบลง พอทดสอบลงอยู่ยาวเลยค่ะ เพราะว่ากระเพราเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆไม่ใช่กระเพราอย่างเดียวนะปลูกง่ายเนี่ย เขาเรียกต้นโหระพาต้นโหระพานี่ก็ปลูกง่ายต้นตะไคร้ปลูกง่ายต้นข่าปลูกง่ายแต่ต้นข่ามีปัญหาถ้าคนไหนอยู่หอพักอยู่คอนโดปลูกไม่ได้นะตะไคร้ปลูกไม่ใช่ตะไคร้ <laughs> ต้นมะเขือปลูกง่ายแต่สำหรับคนที่อยู่หอพักอยู่คอนโดมะเขือ ตะไคร้แล้วก็ข่าปลูกไม่ได้เพราะว่ากินเนื้อที่ แต่ต้นมะกรูดต้นมะนาว ต้นโหระพา ต้น กระเพราปลูกได้แต่ต้นผักบุ้งปลูกไม่ได้เพราะว่าต้นผักบุ้งไม่ได้กินเนื้อที่แต่ต้องรดน้ำชุ่มแฉะเลอะเทอะก็เท่ากับทำให้ จะสกปรกเลอะเทอะบ้านก็ไม่ควรจะปลูก เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารดน้ำผักกันเลยเนาะ เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการปลูกผักคือเป็นความจำเป็นมากนะทุกๆวัน ก็ต้องมีการรดน้ำแบบนี้ด้วย อันนี้ต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เนี่ย ผักบุ้งต้องน้ำท่วมๆแบบนี้ อันนี้คือต้องเน้นเลย เฉพาะผักบุ้งอย่างเดียวนะ คือต้องน้ำท่วมมากๆ เพราะว่า ธรรมชาติของผักบุ้งก็คือจะอะไรนะชอบน้ำมากๆเนี่ยประมาณนี้เลยการรดน้ำผักบุ้ง วันนี้เราก็รดน้ำสวนผักเสร็จทั้งหมดแล้วก็คือเขาเรียกถ่ายวีดีโอให้ดูด้วยเนาะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่